อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัส สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภ ภวันตุเม มิเตปาหุหาติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาติ วิราธาสะ วิราอิทิโย พุทธัสสะมา มาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งภาบะหา รือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภ ภวันตุเม มิเตปาหุหาติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาติ วิราธาสะวิราอิทิโย พุทธัสสะมา มาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งภาบะหา รือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พ มาจะมหาเทวะ อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมา หุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาติ วิราธาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมา มาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งภาบะหา รือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยาคาปรายันติ โอมาจะมหาเทวะ อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมา หุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาติ วิราธาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมา มาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งภาบะหา รือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยาคาปรายันติ โอมาจะมหาเทวะ อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภภวันตุเม มิเตภาหุหติ พุทธมา หุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาติ วิราธาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมา มาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งภาบะหา รือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยาคาปรายันติ โอมาจะมหาเท วะ อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภภวันตุเม มิเตปาหุหาติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาติ วิราธาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมา มาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งภาปะหา รือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยาคาปรายันติ พมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภภวันตุเม มิเตปาหุหาติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาติ วิราธาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมา มาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งภาปะหา รือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยาคาปรายันติ พมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภภวันตุเม มิเตปาหุหาติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาติ วิราธาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมา มาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งภาปะหา รือรือ อาสังสิโมพรหมาจะมหาเทวาสัพเพยาคาปรายันติ พมาจะมหาเทวา อภิราภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาราภ ภวันตุเม มิเตปาหุหาติ พุทธมา อุนะโมพุทธายะ วิราตายโยวิราโคนายะวิราหิงสาวิราธาติ วิราธาสาวิราอิทิโย พุทธัสสะมา มาพุทธัสสะสวาโหม สัมปจิตฉามิ เพ่งเพ่งพาปะหา รือรือ